ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพามาเที่ยวชมสมุนไพร ในสวน ซึ่งมีการปลูกต้นยา กล้วยนี่มีเป็นร้อยชนิด แต่ที่เราคัดเลือกมาเนี่ย มีทั้งกล้วยน้ำว้ายักษ์ ซึ่งต่อไปจะได้โปรแกรมต่อไปจะได้เจอ แต่ที่เอามาทำยา นี่ก็คือกล้วยน้ำไทย อันนี้อยู่ใกล้พระโขนงนะกล้วยน้ำไทยเนี่ยถ้าเราไปกรุงเทพเนี่ย ตัวนี้ พอดีเลย ยอดเขาโดนลมพัด หัก นี่จะขึ้นประหลาดมาแทงยอดกลางหน่อกลางต้น เห็นไหม ตัวนี้สรรพคุณนะตัวยานี้จะเยอะ จะเอาไปทำเป็นยาอายุวัฒนะ บำรุง ร่างกายบำรุงเพศ เนี่ยกล้วยน้ำไทยเนี่ยใครไปแต่นั้นแหละ
ข้าวยาลูกแปลกแม่นะ
ลูกแปลกแม่นี่ก็คือมะตูมนิ่ม
หมายถึงว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเข้ายา
ข้าวมะตูมนิ่มเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าตำรับยา แต่ไม่ใช่เอาตัวนี้ตัวเดียว แต่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย ช่วยเกี่ยวกับ บำรุง ลำไส้ บำรุงลำไส้
เดี๋ยววันนี้จะมาเอาหน่อกล้วยน้ำไทยไปทำอาหารกัน
เนี่ยผมจะเอาตัวหยวกเนี่ยหยวกกล้วยเนี่ย
เอาหยวกกล้วยน้ำนะ
หยวกกล้วยเนี่ย
หยวกกล้วยน้ำไทย
เอาไปทำ
เราวันนี้จะ
ไปต้ม
ไปต้มกับอะไรดี
ต้มกับหมูเปรี้ยวก็ได้ตัวนี้
ต้มกับหนังนะ
หนังก็คือหมูเปรี้ยวภาษาใต้ตัวนี้ละชำระล้างเมือกมันในลำไส้ ดูแลลำไส้เลย ตัวนี้พวกตัวหนังเนี่ยแล้วก็ฟอกเลือดไปในตัว สรรพคุณทางยานี้เยอะมาก
เดี๋ยววันนี้เรามาตัด เราตัดเรา
เนี่ย
จะที่หน่อแตกมาเราเก็บไว้นะเราเฉพาะส่วนที่
แทงหน่อกลาง เดี๋ยวจะพยายามดู
เอาหน่อไปต้มค่ะไปต้ม นี่นะพยายามที่จะตัดแต่งให้ดูว่าวันนี้เราเข้าสวนกัน
เนี่ยหน่อไปต้ม
แต่งต้นกล้วยน้ำไทยแล้วก็เศษที่เป็นหยวกเดี๋ยวเราพาไปต้มหนางนะฮะเราจะได้สรรพคุณ
นี่หยวกนี้ใช้ได้นะเดี๋ยวนี้
ได้เดี๋ยวเอาไป
เราจะเป็นหมูอีก
นะคะเราจะไปต้มกันทำอาหารนะคะ
<laughs> พาไปใส่ นี่ใช้ได้นี่ใช้ได้
ผักริมรั้วครัวในสวนที่สวนภัทรีนะคะวันนี้เดี๋ยว
เนี่ยแบะให้ดูเลย ไม่ใช่กล้วยน้ำว้าเห็นสีชมพูไหม
กล้วยน้ำไทย
เนี่ยกล้วยน้ำไทย ใกล้พระโขนงเลย เราจะให้หน่อนี้เขาขึ้นแบบสมบูรณ์ เริ่มอ่อนแล้วเนี่ยอ่อนแล้ว เริ่มหิวแล้ว อุดอุด สบายแล้วตอนนี้ อีกหน่อหนึ่งเชิญขึ้นไปเลย เราจะเอาแต่กาบ เอาแต่กิ่งที่อ่อนๆเนี่ย
นี่ค่ะเห็นไหมคะ โอ้นี่
ให้ดูกันเลย เนี่ยอ่อน
แต่เราจะเอา
นี่เนี่ยตัวนี้เอาไปต้ม
ไปทำอาหารกัน
ทำอาหาร ในส่วนนี้
เห็นไหมพอดีเลย
เป็นของที่เหลือและต้นนี้จะเจริญต่อไป ในอนาคตให้เขาขึ้นไป
กล้วยน้ำไทเรามีเยอะหรือกันหลายหน่อนี่มาทำยาได้
มีหลายหน่อนี่เยอะแยะเลย
กล้วยน้ำไทเป็นลูกมันก็จะทำอาหารได้เนาะ
ทำอาหารได้สบายมาก แล้วข้อสำคัญในการเป็นยาแก้ไอ แก้ไอเนี่ยไม่ต้องไปหายาอย่างอื่นเลย เอากล้วยเนี่ย มาสัก 3-4 แว่น ลูกกล้วยนะ กล้วยดิบๆอ่ะ นอกจากกล้วยน้ำไทยกล้วยอื่นก็ได้
อันนี้ให้ดูเลยว่า
หั่นแล้วก็ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เข้าปาก
เดี๋ยววันนี้เรามาทำ
ยาแก้ไอนี้จะระงับทันทีเลย ไม่ต้องไปซื้อยาแก้ไอตรงไหน รับประกัน
เดี๋ยวเราตรงนั้นเราไปตัดเนาะเดี๋ยวเราจะเอาหยวกที่เหลือมาทำอาหารกันนะ
ไม่ตัด ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำอาหารกันดีกว่า นะคะ
โอเคครับเจอกัน พอแล้ว
เดี๋ยวนะคะหยุดวิดีโอแป๊บหนึ่ง วิดีโอมันยาวจังทำไมไม่ยอมหยุด
เดี๋ยวติดเนื้อติดหนังติด
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ครับ
เอาละตอนนี้วิดีโอเราเริ่มที่จะเดินทางต่อไปแล้ว
ขั้นตอนต่อไปเดินทางกันต่อ